เลยคุณบอมสัมภาษณ์ครับ
คุณบอมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ช่องนัทบีพีและ THE SMILE DUCK ครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ได้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครั้งแรก
ดีใจมาก <laughs> ดีใจมาก
สะใจมากอะไรทำให้เราได้วันนี้
อะไรทำให้เราได้วันนี้หนึ่งเลยคือความซ้อมอะครับผมคือบอมอยากซ้อมเพราะว่าบอมอยากได้ความจริงอะทุก challenge อะบอมอยากได้หมด แต่รอบเนี้ยมันอาจจะตรงกับบริบทเราทำให้แบบเอาวะมันเราต้องสู้ออกมาให้ได้แล้วเราก็ต้องมีความพร้อมบอมมีการเตรียมซ้อมมาจริงๆก็2วันเลยครับคิดท่าอะไรพวกเนี้ย2วันนะที่เห็นแบบเนี้ยมันก็เลยออกมาได้ smooth
แต่ว่าคุณบอมนี่ก็คือมีประสบการณ์แบบโชกโชนหลายเวทีมากเพราะฉะนั้นเรื่องเดินชุดว่ายน้ำนี่จิ๊บ
ครับผม ครับ ก็จิ๊บจิ๊บไหมก็ตื่นเต้นนะครับผมเพราะว่าไม่ได้เดินมาหลายปีเหมือนกันประมาณ 4-5 ปีได้ครับผมแล้วก็เพื่อนๆเห็นทุกคนหุ่นดีเหมือนกันแต่ว่าเราเอาความลูกเล่นเราเอาความสายตาเราเอาความโพสแปลกๆมาสู้
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้
ตีนโปรยกุหลาบนี่คือเตรียมมานานหรือยังหรือว่าเพิ่งเตรียม
เมื่อคืนครับ คิดเมื่อคืนครับผมอันนี้คิดมาจากบ้านครับ <laughs> ต้องคิดมาจากบ้านครับ
แล้ว
กุหลาบ300กว่าบาทเลยนะ
แล้วมันก็ได้ผลด้วย
<laughs> ใช่
แต่มันดีนะ
มันดีนะ
ดีไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
อ่ะไม่
ที่ต้องถามอะไร
เมื่อกี้จะถามว่าต่อไปเราต้องเป็นคนกำหนดเกมในรอบโมเดลใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้คุยกับน้องแอมว่าอะไรยังไงหรือว่าเดี๋ยวค่อย
จริงๆเดี๋ยวไปหลังจากนี้แหละครับผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อ
แต่ว่าไม่แกล้งเพื่อนๆแน่นอน
แต่ว่าสนุกแน่
สนุกแน่นอนครับ
ใครถนัดอะไรใครไม่ถนัดอะไรเดี๋ยวกำหนดให้
<laughs> กะว่าจะรวบสอง
อ่ะตอนเนี้ยคุณบอมขึ้นตำแหน่งตัวเต็งฝ่ายชายแล้วรู้สึกกดดันไหมฮะอะไรยังไงมีความรู้สึกยังไง
<laughs> ครับ โอ้ครับผมครับ จริงๆมันกดดันมาก่อนหน้านี้แล้วครับกดดันในเรื่องของแบบเราต้องเปลี่ยนเป็นแบบลุคนั้นลุคนี้แล้วเราทำไปให้ดูแล้วในรอบของไทยซอฟต์พาวเวอร์ก็ตามรอบ acting ก็ตามเราเอาใจพี่กระเทยแล้วนะครับ วันนี้ <laughs> เขาเป็นตัวบอมเองครับผม <laughs> ใช่
มากวันนี้จะบอกดีมากเลย
วันนี้ดีจริงๆโอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปนิ่งหนึ่งสักครู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับ